The Shock X เรื่องผีกลางวันแสก
ต้องสายต้องสาย
สวัสดีครับคุณแมวสมิงสวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
งั้นรบกวนขอเล่าเลยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับผมนะฮะเรื่องนี้
ได้จ้า
ค่ะ
ครับรอเธอบนภูที่ว่าเนี่ยครับเหตุการณ์เกิดขึ้นมานานมากละเรื่องราวมันเป็นไงครับ
ค่ะเกิดมาปีสองห้าสองห้าค่ะ
อ่าฮะ
คือตอนนั้นนะคะคือเรียนอยู่ที่วิทยาเขตแห่งหนึ่งแถวนางเลิ้งนะคะ
อ่า
และทีนี้ทางวิทยาเขตเนี่ยค่ะก็มีการจัดไปรับน้องใหม่ที่ภูแห่งหนึ่งนะคะชื่อดังไม่เอ่ยชื่อนะคะ
อืม
ทีนี้หลังจากกลับมาจากทัศนศึกษาคือตัวแมวเองนะไม่ได้ไปนะคะ
อืม
ก็มีข่าวเล่าลือว่าเพื่อนที่ไปเนี่ยถูกผีเข้า
อืม
อ๋อ
ซึ่งวิทยาเขตที่เราเรียนอยู่มันมีทั้งหมดยี่สิบแปดห้องมีรอบเช้ารอบบ่าย
ครับ
ฮะ
เราอยากรู้มากแต่เราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเพื่อนคนไหนถูกผีเข้าอะค่ะเพราะเราสืบไม่ได้เพราะเราเรียนรอบบ่าย
อืม อืม
อืม
ค่ะจนกระทั่งมาปีสองเจ็ดเพื่อนคนหนึ่งที่ถูกผีเข้าได้มาอยู่เรียนสาขาเดียวกับเราเป็นเพื่อนสนิทกับเราค่ะ
อ่า
อืม
เธอก็เล่าให้ฟังว่าเธอเป็นคนที่ถูกหมอดูทักตั้งแต่เกิดว่าห้ามไปเที่ยวป่าเขาเด็ดขาด
อืม
อ๋อเหรอ
ค่ะแต่เธอก็อยากไปค่ะ
อืม
พอเธออยากไปทีนี้ก่อนที่จะเดินทางด้วยรถบัส
อืม
ครับ
เธอก็นำกุหลาบสองดอกไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวิทยาเขตเรา
อืม
อืม
ซึ่งท่านมีชื่อเสียงมากเดี๋ยวจะเฉลยทีหลังนะคะ
อ่าฮะ
ฮะ
พอตอนท่านทีนี้ลางมันเกิดตั้งแต่ตอนไปไหว้ค่ะ
อืม
ไปไหว้ปั๊บกุหลาบที่สวยๆอยู่คอหักค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ค่ะนางก็คิดในใจว่าแม่ค้าเอาแม่กุหลาบเหี่ยวมาขายฉันแน่ๆค่ะยังโทษแม่ค้านะคะ
อืม อ่าฮะ
ฮะ
ยังยังไม่สำนึกค่ะ
อืม
แล้วนางก็ขึ้นรถพอขึ้นรถนางไปนั่งท้ายรถฝั่งหนึ่งปรากฏว่ายางตรงนั้นยางฝั่งนั้นระเบิดค่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
ค่ะคือนางไม่ควรไปใช่ไหมคะเพราะว่ามันมีรางแล้ว
ครับ
แต่นางก็อยากไปพอเสียเงินไปแล้วแล้วไปกับรุ่นพี่ปวสด้วย
อืม
นางก็ไปนะคะทีนี้รวบรัดนางก็ไปถึงภู
อืม
แห่งนั้น
อ่าฮะ
ปรากฏว่าพอตกค่ำทุกคนทำกิจกรรมแต่นางจะป่วยค่ะ
ครับ
เออ
นางจะมีไข้
อืม
นางมีไข้นางก็ไม่ได้ร่วมกิจกรรมอะไรกับเขาเลย
อืม
จนอีกหนึ่งวันจะกลับนะคะ
ครับ
อีกหนึ่งวันจะกลับนางก็ เดินออกมาข้างนอกนางบอกนางมีสติทุกอย่างเพราะว่านางบอกนางเห็นกุหลาบสวยมาก
อืม อืม
นางไม่กล้าเด็ดเพราะนางบอกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาปรับแสดงว่าสตินางครบค่ะ
อืม อา
อืม
นางก็เดินไปนางไปเจอผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดเหมือนทหารป่าค่ะ
ครับ
อะฮะ
เก่าๆขาดขาดเลือดกรังเลยนะคะ
อืม
เดินจูงผู้หญิงคนหนึ่งอายุไล่เลี่ยกับนาง
ครับ
ครับ
คือตอนนั้นเราก็สิบสิบเจ็ดสิบแปดประมาณนั้น
ครับ
ใส่ชุดทันสมัยค่ะเหมือนยุคยุคเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็เดินมาถ้าพูดเร็วเตือนนะคะเพราะเป็นคนพูดเร็วมาก
ไม่ ไม่เป็นไรครับ ฟังได้อยู่ครับ
ค่ะ ผู้ชายคนนั้นเดินมาชี้หน้า
อา
เพื่อนคนนี้อ่าใช้ชื่อว่าซอโซ่นะคะ
ครับ
อืม
มาชี้หน้าซอซอบอกว่ามาแล้วหรือกูรอมึงมานานแล้วทำไมเพิ่งมา
อืม
อืม
อ่าส่วนผู้หญิงที่เดินมากับผู้ชายใส่ชุดทหารคนนี้ก็เอาแต่ร้องไห้ทำไม่พูดอะไร
อืม
ครับ
ผู้และสักพักหนึ่งคู่คนเอ่อคู่เนี้ยค่ะเขาก็เดินมาผู้หญิงที่ใส่ชุดวัยรุ่นธรรมดาเนี่ยก็เดินมาจูงมือ
อืม
เพื่อนซอคนนี้ค่ะเจ้าซอเนี่ยค่ะ
อืม
จูงแล้วก็เดินไปด้วยกันก็เดินเดินไปจนกระทั่งไปถึงถ้ำแห่งหนึ่ง
ครับ
ไปผู้ชายคนนี้พยายามจะดึงดึงโซ่เนี่ยเข้าถ้ำ
อืม
โซ่ก็บอกไม่ไป
อืม
ทหารคนนี้ก็บอกมึงไม่ไปไม่ได้กูเป็นพ่อมึงในอดีต
อ๋อ
อ๋อ
ผู้หญิงคนนี้ก็เป็นพี่สาวมึง
ครับ
เออ
กูรอมึงมานานแล้วให้อยู่ด้วยกัน
เออ
ถ้ามึงไม่เชื่อว่าพี่คนคนผู้หญิงคนนี้เป็นพี่สาวมึงให้ไปดูปานที่หน้าอกซ้าย
ครับ
มีรูปผีเสื้อ
อืม
เป็นสัญลักษณ์ว่าสองคนนี้มีรูปผีเสื้อ
อืม
อืม
ผีเสื้อรูปผีเสื้อนี้เกิดจากกูเป็นคนแทงพวกมึงทั้งคู่
อ๋อ เหรอ
ในอดีต
เออ
ค่ะ
เออ
ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าไม่ไปไม่ไปเขาบอกไม่ไปไม่ได้เขาก็โกรธ
ครับ อืมอืม
เออ
กูรอมึงมานานแล้วนานมากแล้ว
อืม
ทีนี้เขาก็ออกแรงดึงค่ะ
เออ
ดึงเพื่อนเข้าถ้ำใช่ไหมคะ
ครับ
เออ
เพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าวูบสุดท้ายนั้นเขาเห็นผู้ชายใส่ชุดขาวค่ะมากระชากเขาออก
เออ
แล้วจากนั้นเธอก็ไม่รู้เรื่องเลย
อือฮึ
พอจากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่รุ่นพี่รุ่นพี่ปวสเล่าให้ฟังนะคะ
เออ
ครับ
เพื่อนรุ่นพี่เล่าว่าเขาเดินไปเจอเพื่อนคนนี้ค่ะนอนอยู่ริมเหว
โอ้โฮ
อืม
เหวซึ่งเพื่อนเข้าใจว่าปากถ้ำอะค่ะมันคือมันคือปากเหว
อ๋อ
เออ
และพลิกตัวก็จะร่วงแล้วค่ะ
ครับ
แต่เพื่อนพูดไม่รู้เรื่องรุ่นพี่ที่จัดงานเขาก็เลยเอาเหรียญที่ใส่ในคอเขา
อืม อืม
อืม
เป็นเหรียญของวิทยาเขตเราเนี่ยค่ะ
อืม
ครับ
ใส่คอเพื่อนแล้วก็ประคองกลับมา
อืม
อืม
ประคองกลับที่พักอ่าและทีนี้ถึงเช้าอีกวันหนึ่งก็จะเดินทางกลับแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
รุ่นพี่ก็ถอดถอดเหรียญน่ะคืนไป
อืม
เพื่อนเนี่ยก็ถูกรุ่นพี่ผู้ชายประคองอยู่สองคนเพราะสภาพนางไม่เต็มร้อย
อืม
อืม
แต่เธอหันไปข้างหลังเธอเดินหลังสูตรเธอเห็นผู้ชายคนนั้นจูงผู้หญิงคนเนี้ยเดินผู้หญิงคนนั้นน่ะเดินตามมาค่ะ
อืม
เออ
ครับ
แล้วก็ชี้ว่ากูไม่ยอมกูรอมึงมานานแล้วมึงจะหนีกูไปไหน
เออ
ทีนี้ไอ้ภูสูงที่ว่าคนเขาใช้เวลาเดินนานนะคะ
อืม
เพื่อนคนนี้สะบัดวิ่งรวดเดียวค่ะลงถึงตีนภูค่ะ
อุ้ย
ลงไปถึงก็สลบค่ะ
เออ
วิ่งคือวิ่งหนีถูกไหม
พอสลบค่ะคือวิ่งไม่พอไม่รอใครคนหนึ่งเขาเดินเพราะเขาต้องแบกข้าวแบกของใช่ไหมคะ
คือ
อ่า
แต่แต่เพื่อนเขาตกใจเขาบอกเขาหันไปเห็นเต็มเต็มตาเลยว่าเขาตามมา
อืม
ก็วิ่งวิ่งแล้วก็สลบพอฟื้นขึ้นมาทางเจ้าหน้าที่
อืม
เจ้าหน้าที่ของภูเขาก็ถามเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาก็เล่าให้ฟัง แล้วเขาก็เล่าแล้วเพื่อนเนี่ยก็ได้เล่าเล่าบุคลิกของผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงคนนี้ให้เจ้าหน้าที่ฟังนะคะ
อืม
ฮะ
อ่าทีนี้ก็รวบรัดขึ้นรถมาถึงกรุงเทพไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
พอรถจอดที่หน้าวิทยาเขตปั๊บค่ะ ลงจากรถปั๊บ คนอื่นเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านแต่เพื่อนไม่มีอาการไม่สบาย
อืม
ก็เลยจะต้องเข้าวิทยาเขตเพื่อไปที่เรือนพยาบาลค่ะ
ฮะ
ครับ
พอลงรถปั๊บเพื่อนไม่มีตาดำค่ะและเสียงเป็นผู้ชายค่ะ
อืม
เฮ้ย
คือเขาตามมาเที่ยวกรุงเทพด้วยค่ะ ค่ะทีนี้ทำยังไงล่ะเพื่อนก็
เออ
นักรุ่นพี่ก็ตกใจเพราะไม่เคยเจอเคสแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ก็เลยไปเชิญอาจารย์ที่ปก เอ่อฝ่ายปกครองมาค่ะ
ฮะ
อืม
อาจารย์ท่านก็ธรรมะธรรมโมท่านก็ทำการผูกสายสิญจน์เพื่อจะดึงเพื่อนคนนี้เข้าวิทยาเขต
อืม
อืม
ก็ผูกเส้นที่หนึ่งค่ะเส้นที่สองขาดเส้นที่สามเอาอยู่
โอ้โฮ
ครับ
ฮะ
ก็ดึงเข้าไป
อืม
และและเรือนพยาบาลที่เราอยู่ก็คือเรือนหมอพรค่ะ
ฮะ
อืม
ทีนี้ที่นี่ทีนี้ทีนี้เพื่อนน่ะตั้งแต่คือเราเป็นรุ่นปีหนึ่งใช่ไหมคะเรามาใหม่ๆเรายังไม่เคยสำรวจวิทยาลัยเลยค่ะเราเป็นก็ไปตามห้องไปอะไรเรายังไม่รู้หรอกว่าที่เรือนหมอพรเนี้ยมีอะไรหรืออะไรใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ
ครับ
เพื่อนก็ไป พอเข้ามาในวิทยาเขตเขาดีขึ้นสติเขากลับมาค่ะ
อืม
เขาก็มานอนที่เรือนหมอพร
อืม อืม
แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเรียกของผู้ชายคนนั้นค่ะ
อะฮะ
มึงออกมารับกูหน่อย
โอ้
อืม
มึงออกมารับกูหน่อยกูเข้าไปไม่ได้
อืม
มีคนใส่ชุดทหารเรือสีขาวยืนขวางกูอยู่
อืม
ซึ่งเรือนหมอพรก็เรือนเป็นเรือนของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรค่ะ
อืมอืม
ครับ
ซึ่งเพื่อนก็เงยหน้าขึ้นไปดูรูปที่ติดอยู่ในเรือนหมอพรนะคะ
ฮะ
ก็เห็นเป็นรูปเสด็จเตี่ยกรมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
ฮะ
ครับ
เพราะเราเรียนอยู่ในวังของท่านค่ะคือวังสน
ฮะ
ค่ะ แล้ว พอเพื่อนเขาบอกเขาหลับไป
อา
พอเขาหลับไปก็มีเขาก็เห็นเสด็จเตี่ยมานั่งที่ปลายเตียงเขา
ฮะ
แล้วบอกไม่เป็นไรนะจะรักษาให้
อืม
อืม
อ่า ทีนี้พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น มันก็เลยมีเคสว่ามีผู้หญิงคนนึงค่ะเคยไปเที่ยวเที่ยวภูเนี่ยแล้ว
ครับ
ฮะ
ก็หายสาบสูญไปค่ะ
อืม
แล้ว ผู้ปกครองของผู้หญิงคนนั้นเคยให้เบอร์ที่เจ้าหน้าที่ไว้
ฮะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็สายมูเหมือนกันนะคะ
อืม
เขาก็ให้เบอร์ติดต่อ แล้วผู้ปกครองผู้หญิงคนนั้นซึ่งเพื่อนไม่รู้จักนะคะเขาก็โทรมาหาเพื่อนค่ะ
ฮะ
มาถามว่าผู้หญิงที่เขาเห็นที่ผู้ชายคนนั้นจูงอยู่ลักษณะแบบนี้ไหม
เออ
แบบนี้ไหมเพื่อนก็เล่าให้ฟังปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นไปเที่ยวเหมือนกันค่ะแล้วก็สาบสูญไปค่ะ
โอ้
อ๋อ
ก็คือคนที่เขาจูงอยู่ใช่ไหม?
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ๊ย โคตรน่ากลัวเลยอะ
ก็เลยรู้กันแต่เขาไม่เห็นศพนะคะเขา
เออ
ครับ
หาศพไม่เจอสาบสูญ
ครับ
ครับ
ไป
อืม
และซึ่งเพื่อนเพื่อนเจ้าโซ่เนี่ยเขาก็มีแผลเป็นรูปผีเสื้อที่หน้าอกด้านซ้ายจริง
อืม
โอ้
ๆแล้วผู้ปกครองคนนั้นก็เล่าให้ฟังว่าลูกสาวเขาก็มีรอยแผลเป็นนี้จริงๆค่ะ
ครับ
เออ
ค่ะก็
โอ้ เดี๋ยวก่อน
เขาเพื่อนนี้ก็บอกเขาก็ถูกตามอยู่เรื่อย
อืม
เขาก็เลยรักษาตัวเองด้วยเขาต้องไปบวชชีพราหมณ์ค่ะเขาต้องลาเรียนไปบวชค่ะซึ่งโรงเรียนก็
ครับ
อืม
เข้าใจเพราะว่ามันไม่ไม่มีกี่กรณีที่เกิดแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็ไปบวชชีพราหมณ์แล้วก็แล้วก็เชิญเสด็จเตี่ยให้คุ้มครอง
ครับ
ซึ่งมารู้ว่าเหรียญที่รุ่นพี่เอาคล้องคอเขาช่วยเขาไว้ก็คือเหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรค่ะ
อืม
เออ
อืม
ที่ใส่คอเขาตั้งแต่ที่เขาจะตกเหวอะค่ะ
เออ
ค่ะ
โอ
ก็เลย้เนี่ยแล้วเพื่อนคนนี้ก็มาเป็นเพื่อนสนิทก็เล่าให้ฟังตอนเขาเล่าเราก็กลัวเขาจะไม่มีตาดำเหลือเกินค่ะ
อืม อืม
คุณแมวสมิง
เร็วไปไหมคะ
คุณแม คุณแมวสมิงถามนิดหนึ่งครับ
<laughs>
คุณแมวสมิงได้ยินไหมครับ?
ได้ยินค่ะ
ถามนิดหนึ่ง เอ่อ ตอนที่ผู้ชายคนนั้นที่จูงผู้หญิงมาเนี่ย บอกว่า ว่ามีรูปรอยผีเสื้อเนี่ยกูเป็นคนแทงมัน
อืม
มึงเองเนี่ย
เออ
คืออะไร เขา เขาฆ่าลูกเขาเหรอ?
ก็เดาว่าน่าจะเป็นอย่างงั้น ถ้าพูดแบบนั้น
เขาเล่าถึงอดีตชาติซึ่งเราไม่รู้ว่ามันมากี่ชาติมาแล้วค่ะแต่เขาเพียงแต่เขามายืนยันว่าเขาเป็นพ่อนะค่ะ
เออ อืม
ถ้าไม่เชื่อก็ดูก็ดูรอยแผลสิเพราะชาติหนึ่งอ่ะเขาบอกเขาเคยฆ่าลูกเขาทั้งสองคน
ครับ
ฆ่า เขาฆ่าใช่ไหม?
ค่ะแต่เขา
อืม
คือเราก็ไม่สามารถไปสืบได้นะคะว่า
อื
อา
มันเกิดอะไรแต่รู้แต่ว่าชาติหลังของเขาเขาน่าจะเป็นทหารพรานสมัยนั้นที่มันยังเป็นดินแดนสีชมพู
อ ๆ ๆ ๆ
เออ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อืม
นะ
เนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่เพื่อนไปเจอค่ะ
ครับ
และต่อจากนั้นเขาเขาก็ไม่เคยเที่ยวเขาเที่ยวป่าอีกเลยเพราะเขาถูกเตือนไปก่อนแล้วว่าเขาห้ามไปเขามีเจ้ากรรมนายเวรอยู่ที่นั่นค่ะหมอดูเคยทักเขาค่ะ
อืม อืม
ครับ
ครับ
แต่ก็น่าสงสารอีกครอบครัวหนึ่งนะที่ไม่
ค่ะ
ไม่ได้รู้ตัว แล้วสุดท้ายก็
ใช่ค่ะ
หายสาบสูญไปเนี่ยน้อง
เพื่อนก็เลยได้ช่วยเขาได้แค่นี้ค่ะคือบอกลักษณะเขาสไตล์แต่งกายของ
อืม ๆ
อืม
เขา
ครับ
อืม
แผลเป็นที่เป็นสัญลักษณ์เฉพาะของเขาค่ะ
อืม
ค่ะ
อะฮะ
โอ้ โอ้ สนุกนะเรื่องนี้แบบลึกลับ
ค่ะ
เออ ๆ
น่ากลัวด้วยอะ
ใช่ ๆ แล้ว โอ้โฮ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ป๋า
ใช่
การเดินป่าสมัยก่อนมัน โอ้โฮ <tsk> ป่ามันสมบูรณ์กว่าสมัยนี้เยอะเลยนะ
ใช่
มันก็จะดูน่ากลัว แล้วภูทางภาคเหนือนะ สมัยก่อนมันมีเที่ยวอยู่ไม่กี่ภูด้วยซ้ำไปนะ
เออ
นะครับ เออ ๆ ๆ น่ากลัว ๆ นึกภาพ แต่อิ ไอ้ช็อตที่แบบว่าวิ่งตั้งแต่บนยอดภูลงมาจนถึงพื้นด้านล่างเนี่ย
ค่ะ
อา
โอ้โฮ ถ้า
ค่ะด้วยความตกใจวิ่งจนสลบแต่เราไม่รู้สลบตรงไหนตรงตีนภูหรือกลางทางอ่ะคือเขาเขาเขาไม่รู้ตัวไงคะ
เออ เออ
เออ
อะฮะ
เขาบอก
โอ้โฮ ถ้าบอกว่าต
สักพักหนึ่งกว่าจะรู้ตัวกว่าเจ้าหน้าที่จะมาดูแลมา
นะฮะ
ต่ำๆมีสองสามโลอ่ะ
เออโอ้โหถ้าเป็นภูกระดึงนี่ตายเลยนะวิ่งมา
ภูกระดึงสี่โล
นะฮะโอ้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 น่ากลัวมากน่ากลัวมากขอบพระคุณมากเลยคุณแมวสมิง
อืม
ค่ะ
นะขอบคุณคุณพี่มากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะต้องบอกว่า สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีค่ะ พี่แมวสมิงนี่น่าจะรุ่นป๋า
ก็เดี๋ยวนะเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อปีสองพันห้าร้อยสาม
ยี่สิบห้า
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าตอนนั้นเธออายุสิบแปด
The Shock X เรื่องผีกลางวันแสกๆ